มาครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะก็อยู่ใน อี พี นะครับเปิดแพ็คนะครับ Epic นะล่านะครับเอโต้เหมือนเดิมครับ อี พี ที่สองแล้วครับมาในงบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทองนะครับทุกคนโอ้โหมาก็เหลืออยู่ในแพ็คนะ หนึ่งร้อยยี่สิบหกทองนะครับผมก็จะลองนะครับสุ่ม ครั้งละหนึ่งทองดูนะครับว่าจะออกไหมนะครับทุกคนในคลิปนี้นะใครที่เข้ามารับชมครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการเปิดแพ็คนะครับทุกคนมา หนึ่งร้อยทองแรกนะครับมาดูกันว่าจะเป็นใครขอหนึ่งเดียวครับหนึ่ง ตัวเดียวนะสำหรับเอโต้นะครับอ่ะหนึ่งร้อยทองไปเลยครับมาเลยไหมลุ้น ปึ้ม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับทุกคนโอ้โห มา เลเซอร์ก็ไม่มีครับทุกคนขาวกิบเหมือนเดิมนะ อี พี ที่สองแล้วนะครับมาว่าจะได้ สักตัวไหมตอนนี้นะครับการไฮไลท์ก็ยังไม่ออกนะครับ มาหนึ่งร้อยทองผ่านไปครับทุกคน มา เปิดได้แล้วก็ลบทิ้งเลยนะครับ delete เลยนะ เพื่อจะได้ไม่เต็มคลังของเราครับทุกคนมา ขอตัวเดียวครับเอโต้นะนี่ ใครที่เปิดได้หรือเปล่านะครับหรือไม่ได้ยังไงนะครับก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนมาครั้งที่สามไหมมา เหมือนเดิมครับแต่ว่าเป็นผู้เล็กๆมาลุ้นกัน จะมีเลเซอร์ไหม ลุ้นกันครับ เลเซอร์ก็ไม่มีนะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็เห็นคนเปิดเยอะเหมือนกันนะแบบพลุไม่ขึ้นไฟไม่ขึ้นนะครับหลังคาก็เป็นสีเทานะแต่ว่าเปลี่ยนไฟเป็น epic เฉยเลยครับทุกคนมา มาดูกันว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะครับมา ครั้งต่อไปครับหนึ่งร้อยทองครับทุกคนมา เหลืออยู่เก้าร้อยทองแล้วนะครับนี่จะเอาเก้าร้อยทองดีครับ เอาดีไหม เราต้องใจแข็งนะครับทุกคนถ้าจะเปิดครั้งละหนึ่งร้อยทองนะต้องอดใจ ให้ได้นะครับทุกคนมา เก้าร้อยทองสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเราก็จะมาเปิดนะครับครั้งละหนึ่ง ร้อยเหมือนเดิมนะครับมาลุ้นกัน สำหรับงบสาย น้อยๆของเราแบบนี้ครับ ยังไม่มาครับทุกคน ยังขาวเหมือนเดิมนะ มีเปลี่ยนสีไหมเลเซอร์ไม่มาครับอ่ะ skip ไปเลยครับทุกคน อือหือ กองกลางตัวรับครับสามดาวนะ ลบทิ้งไปเลยครับ มา เหลืออยู่แปดร้อยทองแล้วครับทุกคน มาครั้งนี้ ไม่ต้องรีรอครับจัดไปโอ้โห อะไรก็ไม่ขึ้นครับ มีไหม อือหือแต่เป็นบาซ่าครับทุกคนโอ้โห เซนเตอร์นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม เหลืออยู่เจ็ดร้อยทองครับทุกคนโอ้โหยังไม่มาเลยนะไฮไลท์ก็ยังไม่มาครับสองครับ สามมา ครั้งนี้ต้องมาไหมพุ มีแต่พุเล็กนะครับ โอ้โห skip ไปเลยนะครับ ทุกคน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ โอ้โหถือว่าเปิดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมคิดไปคิดมาครับทุกคนมา ผมเติมใส่อีกนะครับสามร้อยทองครับทุกคนให้เป็นเก้าร้อยนะครั้งนี้ผมจะกดเลยนะครับเก้าร้อยทองนะครับมาลุ้นกันว่า เอโต้นะครับจะออกไหมครับทุกคนขอตัวเดียวพอเลยนะครับทุกคนไม่ล่าอีกแน่นอนนะ มา มาไหม เอโต้ครับขอเป็นเอโต้ตัวเดียวครับนะหนึ่งสองสามครับ แล้วก็เลื่อนให้สุดครับ ครั้งนี้นะครับเก้าร้อยทองสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน อือหืออดใจไม่ได้นะว่าจะเปิดครั้งละหนึ่งร้อยทองครับมาเติมใส่อีกนะครับสามร้อยทองมาให้เป็นเก้าร้อยนะ มาเลยไหม นะขอกดข้างหน้าอีกครับสามครั้งหนึ่งสองสามครับแล้วก็แบ็กกลับมาเลย มาครับ เก้าร้อยทองนะครับทุกคน สามครั้งหนึ่ง แล้วก็สองครับ สาม แล้วก็กด แช่ไว้ครับสามวิหนึ่งสองสามครับทุกคนมาเก้าร้อยทองครั้งสุดท้ายแล้วพุไหมมา อือหือพุไม่ขึ้นครับแต่ว่าข้างในเป็นสีเขียวนะ ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเปลี่ยนสีไหมเลเซอร์ต้องมาอยู่แล้วครับมา เปลี่ยนไหมครับทุกคน อือหือเปลี่ยนครับทุกคนบาซ่าไหมบาซ่าครับแต่ว่าเป็น โอ้โหเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับ โอ้โห โบยันกีกิตนะครับทุกคนโอ้โหเป็น วัยยี่สิบแปดปีนะครับนี่นิวเมสซี่เลยนะครับทุกคนโอ้โห แต่ว่าไม่อยากได้ตัวนี้ฮะสิครับ แต่เป็นบาซ่าอยู่นะ อุตส่าห์เปลี่ยนสีให้นะแล้วก็เป็นบาซ่าซะด้วยครับ แต่ว่าไม่ใช่เอโต้นะครับทุกคนโอ้โหถือว่า หมดแล้วนะครับทุกคน อดใจไม่ได้ครับก็จัดมาแล้วนะแต่ว่าออกมาหนึ่งตัวครับนะสำหรับเป็นเนลเมสซี่นะครับนะในคลิปต่อไปนะครับผมก็จะพามาอัพให้ดูนะครับว่าอัพยังไงให้โหดอัพยังไงให้ตึงเหมือนเดิมครับสำหรับ นักเตะนะครับ epic อีกหนึ่งตัวนะครับในวัยดาวรุ่งเลยนะครับโอ้โหสวัส skill มาดีพอสมควรเลยนะครับทุกคนนะใครที่เปิดแล้วนะครับได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่านะครับหมดกี่ร้อยทองกี่พันทองก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะใครที่รับชมนะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ